บทคาถาบูชาเจ้าที่ ที่อยู่อาศัย ที่ทำงาน หรือร้านค้าต่างๆ ทำได้ทุกสถานที่ ทำทุกวัน ชีวิตจะราบรื่นตลอดไป ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้สงบ ปล่อยวางความวุ่นวายทั้งหลายจากภายนอก ก่อนที่เราจะบูชาเจ้าที่เจ้าทาง อาราธนาพลังศักดิ์สิทธิ์ ผู้คุ้มครองสถานที่แห่งนี้ ทุกบ้าน ทุกเรือน ทุกผืนดิน ย่อมมีผู้ดูแลรักษาตามธรรมและตามคติโบราณ เป็นท่านผู้มีเมตตาคอยคุ้มครองป้องกันภัย ไม่ให้ความเศร้า ความทุกข์ ความร้ายลอบเข้ามา ในเวลานี้เราขอตั้งจิตให้บริสุทธิ์ เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตณบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เทวดารักษา หรือดวงวิญญาณผู้ดูแลปกปักรักษาผืนดินแห่งนี้ ขอให้ความเคารพของเรานำพาความสว่าง ความสงบ ความเป็นสิริมงคล มาสู่วิถีชีวิตของผู้อยู่อาศัยทุกคน ให้บ้านนี้อบอุ่น ร่มเย็น มั่นคง ปลอดภัย ค้าขายเจริญ การงานก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองทุกประการ เมื่อจิตใจสงบพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านท่องนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำบูชาเจ้าที่ด้วยความสำรวม ศรัทธา และตั้งมั่น นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอม สักกะเทวา ภุมมะเทวา ข้าพเจ้าขอบูชาแด่ท่านเจ้าที่เจ้าทาง ผู้ดูแลรักษาเรือนนี้ ผืนดินนี้ และสถานที่แห่งนี้มาเนิ่นนาน วันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนำดอกไม้ ธูปเทียน พร้อมด้วยจิตอันเคารพ กราบบูชาท่านทั้งหลาย ขอท่านจงเมตตาเปิดทาง เปิดดวง คุ้มครองป้องกันภัย ให้ความร่มเย็นเป็นสุข ให้ผู้อยู่อาศัยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขาการค้าการเจริญ เพิ่มพูนด้วยลาภผล ปราศจากสิ่งไม่เป็นมงคลทั้งหลาย หากข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน ไม่ว่าจะตั้งใจหรือมิได้ตั้งใจ ด้วยการกระทำ วาจา หรือความคิด ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรม และ